สวัสดีครับผมพายแมชชีน Channel ครับผมวันนี้เราก็ อยู่กันที่หน้างานเหมือนเช่นเคยนะครับผมนี่ ฐาน Tower Crane ก็เท footing เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ ก็รอประกอบนะครับตัว tower ก็มาแล้วนะครับ โดยใช้ mobile crane ยกประกอบนะครับผม ก่อสร้างคอนโดแปดชั้นนะครับ ไอ้เข็มตึกนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ส่วนใหญ่ก็ขุด footing เท lean เข้าแบบสานตะกร้อเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ คืบหน้าไปเยอะนะครับทำงานได้ไวนะครับผม ประมาณนี้เลย เป็นคอนโดแปดชั้นนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับผม ก็อยู่นี่หกก้อนนะครับผมคอนโด หกก้อนนะครับเนี่ยรูปแบบเดียวกันนี่เลยนะครับผม ข้างละสาม สระว่ายน้ำสองสระนะครับ สระว่ายน้ำจะอยู่ตรงกลางนี่เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับผมนี่ อันนี้ก็ หลุมบ่อหลุมลิฟต์ก็ สานเหล็กสานตะกร้อเรียบร้อยแล้วนะครับ คืบหน้าไปเยอะนะครับผมผมก็เหลือโซนนี้นะครับ ก็เริ่มมาได้นิดหน่อยแล้วนะครับผม นี่ ก็ รับผิดชอบอีก ก้อนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ประมาณสามร้อย สามร้อยต้นนะครับ เสาเข็มอยู่นี่ทั้งหมดหน้างานก็ประมาณ พันกว่านะครับ กลมๆพันสามนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะเจ็ดร้อยต้นแล้วนะครับผมที่กดไป ดูจาก checklist นะครับผมยอด เข็มเข็มมาส่งนะครับผมก็ บางส่วนก็มีกองสต็อกไว้อยู่นะครับ นี่ก็หมดเข็มแล้วนะครับผมผมก็รอจับคู่นะครับ พรุ่งนี้ครับผมเข็มเข้าประมาณนี้เลยครับผม ไอ้เครื่อง ตัวที่สี่ก็ไม่มีเสาเข็มให้กดนะครับนี่ ประมาณนี้ครับผมผมก็ได้สองต้นนะครับในต้นที่สองก็เข็มหมดนะครับ ขาดเข็มอยู่นะครับเนี่ย ก็โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผมเพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับผมทุกขนาดทุกรูปแบบมีครบจบที่เดียวครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องตอกตุ้มออโต้ระบบไฮดรอลิกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับผม แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้เลยนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็ ระบบกดนะครับผมเสียงไม่ดังไม่สะเทือนโอเคครับยังไงก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอสังเกตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีโชคดีครับนึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ